ทำไมต้องมาซื้อรถกับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์และเขามีความประทับใจอะไรบ้าง เชิญครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่อะไรเอ่ย
ธีรพลครับ
พี่ธีรพลพี่ธีรพลมาจากที่ไหนครับพี่
สมุทรปราการครับแถวแพร่กษาครับ
มาจาก สมุทรปราการนะครับผมนะฮะ ดูรถคันนี้มาจากที่ไหนพี่
เพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ครับ
โอ้เป็นแฟนตัวยงของเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์เข้าไปติดตามนะฮะ
ใช่ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาดูปาเจโร่ไว้
ครับผม
นะฮะแล้วก็พี่ก็เข้ามาดูเจอคันนี้ถูกใจมากกว่า
ถูกใจมากกว่าเลยจองเลยครับ
โอ้โหไม่เห็นรถเลยโอนจองเลย
โอนจองเลยครับ
สุดยอดเลยครับพี่รถคันนี้ปี 2020 นะพี่
ครับผม
ถามความรู้สึกพี่นิดนึงนะครับผมนะฮะการดูเพจนะครับผมนะฮะแล้วก็โดยที่ไม่เห็นรถเลยพี่มีความรู้สึกยังไงที่โอนเงินเข้ามาจองโดยที่ไม่เห็นรถเลยครับผม
ก็มั่นใจกับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ครับรถดีต้องรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ครับ
อ๋อ ครับพี่เข้าไปดูรีวิวเข้าไปดูเพจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความเชื่อมั่น
ใช่ครับ
โชว์รูมมาตรฐานไม่เห็นรถโอนเงินมาจองแล้ววันนี้พี่เห็นสภาพรถยนต์ก่อนรับนางฟ้าพี่สวยจริงไหม
ครับผม ครับผม สวยจริงครับและพอใจมากเลยครับ
โอ้โหประทับใจมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าพี่ประทับใจเรื่องของรถยนต์รถสวยสภาพดีปีใหม่
ครับผมครับ ครับ
นะครับผมนะฮะตรงปกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
นะฮะไม่หลอกลวงนะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วการจัดไฟแนนซ์พี่ง่ายไหมพี่ซื้อกี่คน
ซื้อคนเดียวครับ
ซื้อคนเดียว ถามพี่ตรงๆเลยได้ใช้เงินออกรถไหม
ไม่ได้ใช้เงินเลยครับ0 บาท
ไม่ได้ออกรถสักบาทเลย
ครับผม
ออกรถ0 บาท
ฟรีดาวครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ รถคันนี้800,000 กว่า คุณลูกค้าประวัติดีมากนะครับไม่ได้ใช้เงินออกรถสักบาทเลย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมพี่
ง่ายครับ
โอ้โหสุดยอดครับอ่ะฝากบอกแฟนเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ในหน้าขาวหน่อยพี่ว่ามาซื้อรถที่นี่นะฮะความรู้สึกก่อนที่พี่จะรับรถวันนี้นะฮะมีความประทับใจอะไรกับไอ้หน้าขาวบ้างพี่ฝากบอกแฟนเพจนะฮะ
ประทับใจพี่คนนี้ครับเขาติดตามและ ไลฟ์สดและทางรายการรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ได้ดีมากเลยครับ
อ๋อเป็นแฟนตัวยงเลย
ครับผม
นะฮะแล้วก็บริการดีไหมพี่
บริการดีครับ
โอ้โหสุดยอดเลย มีไฟแนนซ์วิ่งไปหาพี่ถึงที่ออฟฟิศเลยไหม
ใช่ครับผม
โอ้โหส่งไฟแนนซ์ไปหาถึงที่วันนี้พี่มารับรถที่โชว์รูมเพิ่งเห็นรถเป็นครั้งแรก
ครับผม ใช่ครับ
ประทับใจ
ประทับใจและถูกใจมากเลยครับ
โอ้โหสุดยอดครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับขอให้พี่ธีรพล
ครับผม
เฮงๆรวยๆนะฮะรับรถคันนี้ไปแล้วนะครับผมนะแล้วก็หวังว่าคันที่2
ครับผม
3 4ไอ้หน้าขาวคงได้รับใช้พี่คันต่อๆไป
ครับผม
นะฮะ ฝากไว้นิดนึงครับแฟนเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับผมนะต้องการรถดีรถสวยรถคุณภาพนะครับผมที่นี่ที่เดียวครับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์รถบ้านคาร์ทูแฮนด์ตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์30นะครับผมนะใครสนใจนะฮะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะฮะฝากไว้ในกลางใจด้วยฝากกดอะไรนะพี่
ค่ะ อ่ะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะรถดีรถสวย
ตั้งที่รถ
รถบ้านคาร์ทูแฮนด์